สวัสดีครับมื้อนี้เข้าครัวอีกพี่น้องเอา มาเฮ็ดเมนู ผัดฉ่าปลาดุกผัดเผ็ดปลาดุกครับพี่น้องเฮาใส่ปลาดุก หั่นแล้วเรียบร้อยครับนี่ ปลาดุกซีพีได้พี่น้อง ปลาดุกซีพีเนี่ยมันดีแซ่บดีครับพี่น้องเฮาใส่ ตัวนี้เลยในเครื่องนี่ เครื่องสำเร็จมาแล้วมีพริกแกงมีขิงซอยมีพริกไทยอ่อน แล้วก็พริกหยวกพริกหวานแล้วก็มะเขือครับพี่น้องเอา เอาว่า เตรียมตัวนี้ก่อนนี่ ซอยพริกซอย มะเขือกัน ครับ อันนี้ปลาดุก ครับตัวใหญ่ๆ ปลาดุกซีพีได้ไปน้องเด้อ เอา ใส่มะเขือจังหน่อย ครับ มะเขือใส่น้ำ ครับ มะเขือเปราะ สามหน่วยครับจัดมาให้พอดีเลยเนี่ย ครับแล้วก็ หั่นพริกหยวก พริกหยวก พริกหวาน ครับเอาใส่กันมาเลย ครับนี่คือ พริกเม็ดทั้งที่โรยลงลงใส่แล้วก็ได้พริกเม็ดเนี่ย ตรงนี้ก่อน พริกไทยอ่อน อันนี้ขิงครับเนี่ย ขิงซอยอันนี้ พริกแกงอันใส่โหระพานะครับเหมือนเอา เคียงเห็นแล้วเนาะ ทำมาลงมือกันเลยพี่น้อง ลงมือเลย กระทะห่อนเล็กน้อย เนาะ เดี๋ยวน้ำมันลงไปพี่น้อง โอ้ น้ำมันใส่น้ำมันเหมือนว่าใส่กะทิอ่ะแค่นี้ ครับ แล้วก็ นี่คือพริกแกงสำเร็จพี่น้อง พริกแกงสำเร็จลงไปเลย ผัดให้มันหอมๆอันนี้พริกโขก ยันว่าเผ็ด มันจะไม่เผ็ดแล้วก็เลยเพิ่มพริกโขกใส่กระเทียม ลงไป เผ็ดจังหน่อย ผัดเลย ผัดไปมันหอมจังหน่อย ให้พริกแกงหอม ไฟ แห้งบดี แกงหอมหอม ครับก็เอานี่เลยนี่ ปลาเตรียมไว้นี่ ปลาดุกซีพีพี่น้องใช้ปลาดุกซีพีเนี่ยดีลงไปเลย ครับ งานนี้ ให้น้ำปลานะพี่น้องน้ำปลาก่อน ครับน้ำปลาหน่อย แล้วก็ ซีอิ๊วขาวพี่น้อง เมื่อนี้ว่าใส่ซอสปลาเขียวเด้อ อ่าตักใส่ก่อน ตามด้วย ผงนัวพี่น้องผงนัวใส่เลย ผัดปลาไม่สุกพี่น้องผัดใส่พริก น้ำช่วยอย่างน้อย เพราะว่ามันจะไหม้พริกแกง เดี๋ยวน้ำช่วยแล้วก็สับไปก่อน เอามาเลยครับเอาลงก่อนนั่น เครื่องผัดเอามะเขือใส่ก่อนไปน้อง มะเขือ พริกหยวกวันนั้นใส่ ใส่มะเขือหั่นๆลงไปก่อน ผัดมะเขือกันหน่อย เติมน้ำไปอีกพี่น้อง น้ำ เอาเขาต้องใส่น้ำปลาจะค่อยจะสุก นี่ หอมแดงซอยลงไปเลย น้ำตาลทรายสักนิดหนึ่งครับน้ำตาลทรายไม่ใช่อะไรครับไม่ต้องการหวานแค่นี้ ไม่ต้องหวานเยอะ ฝาเป็นไงครับ ปิดฝาไปจะข้าวกัน มันจีบ่สุก อืม ไปแป๊บ เป็นได้ เอา ครับเครื่องที่เหลือเนี่ย เอามาใส่ลงไปเลยขั้นตอนต่อไปกับเบิ่งปลาเริ่มสุกแล้ว เครื่องที่เหลือก็คือ ขิงครับขิงซอยใส่ไปหมดเลย ครับก็ พริกไทยครับ พริกไทยอ่อนใส่ลงไปเลย แล้วก็ พริกหยวกครับนี่พริกหยวกพริกหวานครับใส่ลงไปเลย ผัดสักหน่อยครับ ครับ พริกพอดี โอ้ สมุนไพรพี่น้อง หลายคัก แป๊บเดียวจริงๆ เอาเป็นยังไง โอ้ลุกแทน เริ่มเป็น งวดน้ำงวดแล้ว ครับ ทุกๆฝาทุกเลยเนาะนี่ ใส่ทีแล้ว สุดท้ายแล้วครับนี่ขาดไปเลยนี่ โหระพา ครับโหระพาลงไปเลย โหระพาครับใส่โหระพา ครับปิดแก๊สเลยใส่ได้แล้ว ปิดแก๊สเลย ปิดแก๊สแล้ว สุกแล้วเรียบร้อย ตักออกเลย เรียบร้อยครับพี่น้องนี่นี่นี่หน้าตาเป็นจังซี่ครับพี่น้องผัดเผ็ดปลาดุกผัดชา ปลาซี่พี่ครับปลาดุกครับพี่น้องรสชาติ เลิศครับพี่น้องกินกับข้าวสวยอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ เอา